สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Fintoch ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับ วิธีการเอาเลข กระเป๋า Contract นะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อกับกระเป๋า Fintoch ของเรานะครับ เพื่อ make ความชัวร์นะครับว่านี่คือ FTC จริง ๆ นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาดูหน้า Home นะครับ หน้า Home นะ แล้วก็ไปแตะดูใน White Paper ตรงนี้นะครับนะ ใน นะครับ เขาเรียกว่า announcement ของเขาประกาศของเขานะครับ เลขกระเป๋าอยู่ตรงนี้ครับ เราแตะคัดลอกได้เลยครับนะแล้วก็คัดลอกนะครับ จากนั้นเราออกไปนะครับ ไปเข้าที่กระเป๋า wallet ของเรานะครับ อ่ะเพียงแค่นี้นะครับ เราเข้าไปที่นะครับ swap trading ตรงนี้ครับ แล้วก็นะครับมาเปลี่ยนนะครับจาก บี เอ็น บี มาเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ จากนั้นนะครับกระเป๋านี้นะครับเนี่ยเราจะเป็นเปลี่ยนเป็น FTC นะครับ โดยที่เราไม่ได้เขียนนะครับ เราเอาวางนะครับ เลขกระเป๋าในช่องนี้ได้เลยนะครับ กดวางนะครับเนี่ยมันจะขึ้นเลขกระเป๋าที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดตกลงนะฮะสำเร็จนะครับ แล้วก็ FTC มันก็จะโชว์มาอย่างนี้ครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งสี่อีกเจ็ดกิโลเมตร
นี่คือ FTC ของแท้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอ่า จากนั้นนะครับเราก็แค่นะครับ อ่าถ้าครั้งแรกถ้าเราไม่ได้ import นะครับมันจะมันจะเขียนคำว่า import หรือว่าบรรจุนะครับ เข้าไปอยู่ในกระเป๋านะครับ ให้ อ่าให้ PancakeSwap เนี่ยนะครับ แน่ใจก่อนว่าเราจะ import เลขนี้นะครับ กระเป๋านี้หรือว่าเหรียญนี้เข้าไปนะครับเนาะ โอเค จากนั้นนะครับเรามีเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าคืนนี้ตีหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีเราจะจะซื้อประมาณสักร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ และเรานะครับก็มาดูนะครับว่าเราจะได้ FTC นะครับณราคาปัจจุบันในคืนนี้นะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวที่มีการซื้อขายกันสดๆนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ นะครับต่อหนึ่ง FTC นะครับ มันจะเป็น real time แล้วนะผมบอกไม่ได้ว่าราคาตลาดราคาเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ทุกคนนะฮะอยากจะซื้อราคาที่ถูกนะฮะทุกๆคนเลยนะครับ ดังนั้นคำถามคือใครบ้างต้องการจะขายแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามีคนขายเนี่ยครับก็ก็จะมีคนซื้อนะครับในตลาดนี้ครับ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ ขอให้ได้ FTC กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ